ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการชงน้ำชาเขียวแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันแล้วค่ะ คือเน่เมนูแบบนี้ดื่มได้เลยค่ะ คือมีความหอมเข้มชาค่ะ แต่ถือว่าอันนี้โอเคเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์วิธีการชงน้ำชาเขียวค่ะ จากหม้อต้ม moka pot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเมนูสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันแล้วค่ะ ก็คือมาจากคำถามนั่นแหละค่ะที่มีคนถามเข้ามานะคะว่าอยากจะได้สูตรวิธีการชงชาเขียวเนี่ยจากหม้อต้ม moka pot ค่ะ แต่แบบเป็นแบบแก้วต่อแก้วเลยอย่างนั้นนะคะ ไม่เอาแบบชงน้ำชาเก็บเอาไว้นะคะ อยากจะให้ลูกค้าเห็นความสดความใหม่ของการชงชาแต่ละแก้วแต่ละแก้วแบบนี้เนี่ยก็เลยว่าโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูชาเขียวแบบสามแก้วนะคะสามสูตรค่ะ ก็คือชาเขียวดำเย็น แล้วก็ชาเขียวมะนาว แล้วก็ชาเขียวนมเย็นนะคะสามแก้วสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ทีนี้พอเป็นสูตร ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะเนี่ยจะใช้ตัวหม้อต้มนะคะ เป็นหม้อต้มขนาด หก คัพค่ะ เพราะว่าด้วยน้ำชาที่เราสกัดออกมาเนี่ย เราต้องการน้ำชาต่อสูตรอยู่ที่ประมาณ ห้า ออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เป็นหม้อต้ม สาม คัพอะน้ำชาเราก็จะได้ไม่ถึง ห้า ออนซ์ แล้วก็ชาวันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็ใช้เป็นชาเขียวของ Oriental Coffee นะคะ เป็นชาไต้หวันที่เรามีการ blend กับดอกมะลิแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นชาเขียวเนี่ยก็จะมีความหอมดอกมะลิแบบเบาๆอบๆอวนๆแบบนั้นนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะชงชากันแบบใช้กระดาษกรองนะคะ เพราะว่าบางคนก็คืออยากใช้บางคนก็ไม่อยากใช้ก็คือได้หมดนะ ก็ถ้าเราไม่ใช้กระดาษกรองอะค่ะ ก็คือชาเราอาจจะมีผงออกมานิดหน่อยนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเน่จะชงแก้วแรกแบบไม่ใช้กระดาษกรองละกันเนาะ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ได้ความแบบเหมือนชา มันก็จะมีเศษผงชานิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย ไม่ได้ถึงขั้นแบบเยอะแยะมากมายเนาะสำหรับชาตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าถ้าถ้าชาของใครที่บดละเอียดมากๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็อาจจะต้องใช้กระดาษกรองไปอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเน่จะมาทำชงแบบสองแบบแล้วกัน เราจะได้เห็นความแตกต่างไปด้วยเลยในคลิปเดียวนะคะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะคะ สำหรับเราเริ่มต้นกันที่สูตรชาเขียวดำเย็นกันก่อนนะคะ เราในทุกแก้วทุกสูตรของ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราจะใช้น้ำชาเนี่ยที่ ห้า ออนซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่น้ำร้อนลงมาที่ตัวหม้อต้มเนี่ยที่ หก ออนซ์นะคะ นี่ก็เทน้ำร้อนใส่ลงมารอก่อนเลยค่ะที่ หก ออนซ์ นี่นะคะ หก ออนซ์ หก ออนซ์แล้วเราก็เทลงไปเลยนะคะ ในหม้อ เสร็จแล้วค่ะ เอาตะแกรงมาลอง ผงชาแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เน่จะใส่อยู่ที่ประมาณสัก สิบหก กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเน่จะใส่แบบมีความแบบช้อนพูนแบบนี้ค่ะ นิดหน่อยอย่างนี้นะคะ สองช้อนค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องพูนเยอะนะ อันนี้เป็นช้อนตวงพลาสติกธรรมดาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็เพราะนั้นถ้าเราหากว่าเราตวงประจำประจำค่ะเราก็จะเราก็จะได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะอ่ะเราก็จะมีการโรยน้ำร้อนก่อนนะคะการโรยน้ำร้อนลงไปเนี่ยเป็นการให้ชาของเราค่ะมีการพองตัวหรือที่เขาเรียกกันว่าให้ชาบลอสซัมนะคะเพื่อที่ว่าสารสกัดของชาเนี่ยมันจะได้ค่อยๆปล่อยออกมาเป็นระดับหนึ่งก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวพอเวลาที่น้ำร้อนมันผ่านผงชาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะมันก็จะสกัดดึงสารสกัดชาที่เข้มข้นนะคะขึ้นมาเอ่อรอบนี้เนี่ยจะทำเป็นแบบยังไม่ใส่กระดาษกรองนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาดูน้ำชากันอ่ะในระหว่างนี้เนี่ยได้มีการเปิดเตาไฟฟ้ารอเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ วางได้เลยค่ะ น้ำชาออกมาแล้วนะคะด้วยความรวดเร็วค่ะเสร็จแล้วเราก็เบาได้เลยนะคะ หนึ่งนะคะเวลาที่เราไม่ได้ใส่กระดาษกรองค่ะคนถือกล้องก็ตกใจนะคะแล้วก็น้ำชาเขาก็จะแบบค่อนข้างที่จะแบบว่าแรงดันมันค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าชาเขาก็จะไม่เหมือนกาแฟนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็มาเปิดดูได้เลยนะตอนนี้พอเราเบาไฟปิดไฟเรียบร้อยนะคะยังมีความร้อนสะสมมาเล็กน้อยค่ะ อ่าตอนนี้ชาก็หมดแล้วนะคะเนี่ยก็จะมาเทน้ำชาค่ะใส่ในแก้วเลยค่ะดูน้ำชานะคะ ทีนี้ถ้าเราดูที่ก้นหม้อนะคะจริงๆแล้วคือเขาก็มีผงชานิดหน่อยเห็นไหมคะก็จะมีแบบติดต้นก้นแก้วเนี่ยค่ะนิดหน่อยนะคะแล้วก็จริงๆก็คือถ้าเราดูที่น้ำชาจริงๆอะค่ะเราก็จะเห็นมันมีเศษใบชานิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้นะคะเศษแบบผงชาที่มันละเอียดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะที่ลอดตัวฟิลเตอร์ออกมาได้นะคะตัวกรองอะค่ะก็ถ้าสำหรับเน่เนี่ยเน่ถือว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนความธรรมชาติของชานะคะแต่ว่าถ้าสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่ชอบเลยไม่ไม่อยากได้แบบว่าให้มันมีผงชาเลยก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาใช้กระดาษกรองกันนะคะโอเคอ่ะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราก็จะได้น้ำชามาเห็นไหมคะเกือบเกือบหกออนเห็นไหมนี่ประมาณห้าออนนิดๆนะคะแบบนี้ค่ะเราก็จะมาใส่ตัวน้ำเชื่อมนะคะเพราะว่าเป็นชาเขียวดำเย็นเนาะสูตรแก้วยี่สิบสองออนค่ะน้ำส่วนผสมทั้งหมดของเราจะอยู่ที่แปดออนนะคะทีนี้เน่จะมาใส่น้ำเชื่อมค่ะแก้วยี่สิบสองออนเนี่ยเนี่ยใส่ที่หนึ่งออนครึ่งนะคะก็แล้วแต่นะคะว่าเราชอบหวานมากหวานน้อยค่ะเราก็ปรับสูตรที่เราชอบได้เลยหรือเราจะใส่หนึ่งออนหรือเราจะใส่ครึ่งออนหรือเราจะใส่สองออนอะไรก็แล้วแต่ค่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ เราจะเทน้ำเปล่านะคะให้ได้ให้ได้แปดออนค่ะเห็นไหมคะนี่แปดออนแค่นี้ค่ะเสร็จแล้ว เราก็คนให้เข้ากัน ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนนะคะก่อนที่เราจะมาเทชาใส่ค่ะเพราะว่าน้ำชาเรายังมีความร้อนอยู่นะคะถ้าหากว่าเราใส่น้ำแข็งน้อยเนี่ยเห็นไหมนี่ขนาดเราใส่เต็มแก้วนะน้ำร้อนเนี่ยเขาละลายน้ำแข็งเราลงไปเห็นไหมคะถ้าเราใส่น้ำแข็งน้อยๆนะคะน้ำแข็งเราหมดแน่ๆแล้วน้ำชาเราก็จะจืดนะแล้วก็คนเพื่อให้น้ำชาของเราเย็นนะคะลูกค้ารับไปก็คือเย็นเลยดูดแล้วอร่อยเลย แล้วเราค่อยมาเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วปิดฝาขายได้นะคะโอเคอันนี้ก็คือเป็นชาเขียวดำเย็นค่ะเดี๋ยวเน่ทำเมนูต่อไปเลยละกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาชิมทีเดียวนะคะเดี๋ยวขอไปล้าง moka pot ก่อนค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทำเมนูชาเขียวมะนาวเย็นค่ะก็ชาเขียวมะนาวเย็นก็คือชาเขียวดำเย็นที่เราจะมาเติมน้ำมะนาวนั่นแหละค่ะทีนี้เราก็มาทำน้ำชาเขียวกันก่อนเลยนะคะเหมือนเดิมค่ะน้ำร้อนที่หกออนซ์นะคะนี่ก็ใส่น้ำร้อนมาหกออนซ์ก่อนเลยค่ะ นี่นะคะน้ำร้อนหกออนซ์เราก็เทไปเลยค่ะ แล้วเราก็เอาตะแกรงมาลองแล้วเราก็ใส่ชาค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะยี่สิบสองออนซ์เราต้องการชาเข้มๆหน่อยค่ะเนี่ยก็เลยจะใส่มาแบบช้อนพูนหน่อยๆแบบนี้นะคะอยู่ที่ประมาณสักสิบ ห้า สิบหกกรัมแถวๆนั้นนะคะอ่ะแบบนี้ค่ะ นี่แล้วเราก็โรยนะคะให้ชาเขามีการพองตัวเล็กน้อย ทีนี้สูตรนี้ค่ะเดี๋ยวนี้จะใช้เป็นกระดาษกรองนะคะเนี่ยก็ไปเตรียมกระดาษกรองมาค่ะ อันนี้นะคะกระดาษกรองค่ะซึ่งกระดาษกรองนะคะเราก็จะมีการแบบจุ่มน้ำเล็กน้อยนะคะให้เขาเปียกก่อนค่ะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวกระดาษเนี่ยค่ะเขาก็คือจะมาเรียกว่าดูดซับไอ้เจ้าตัวสารสกัดชาของเรานะคะทำให้เราได้ชาไม่เข้มข้นได้ก็คือเพราะฉะนั้นเราจุ่มน้ำอย่างน้อยกระดาษอุ้มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะไม่สามารถที่จะแบบว่าอุ้มน้ำชาได้อีกแล้วค่ะแล้วเราก็มาแปะตูดไว้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้ำชาที่ผ่านกระดาษกรองเนี่ยค่ะน้ำชาจะเป็นยังไง ออกมาแล้วนะคะน้ำชาออกมาเราก็เบาไฟได้ค่ะ อ่าพอเราอันนี้เน่ปิดเตาเรียบร้อยนะคะเพราะว่าน้ำเขาออกมาใกล้หมดแล้วยังมีความร้อนสะสมอะค่ะที่แบบดันน้ำออกมาอย่างหนึ่งเลยอย่างแรกที่เราสังเกตได้นะคะก็คือว่าพอเราใส่กระดาษกรองอะค่ะไอ้เจ้าตัวน้ำชาเขาจะไม่คือด้วยแรงดันนะคะมันจะเบาลงกว่าที่เราไม่ได้ใส่กระดาษกรองนะคะถ้าหากว่าตอนที่เราไม่ได้ใส่กระดาษกรองเนี่ยน้ำชาเขาจะพุ่งค่อนข้างแรงนะคะเพราะว่ามันไม่มีตัวช่วยลดความดันช่วยลดแรงดันตรงนั้นนะคะอ่ะทีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูน้ำชากันค่ะอ่ะน้ำชานะคะนี่ก็เทเลยค่ะ คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำชาแทบจะไม่มีผงชาเลยนะคะเนี่ยค่ะ ก็คือเพราะว่าตัวกระดาษกรองเขากั้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะดูจากน้ำชาของเราเราก็จะเห็นเป็นน้ำชาออกแนวใสๆเนาะก็ไม่ค่อยมีความขุ่นเท่าไหร่นะคะ โอเคเนี่ยแหละค่ะก็คือถ้าเราใช้กระดาษกรองเราก็จะได้แบบนี้นะก็แล้วแต่นะคะใครที่สะดวกใช้ก็ใช้ค่ะไม่สะดวกก็ไม่ต้องใช้นะคะก็ได้หมดค่ะก็จะได้คนละลมกันเท่านั้นเองโอเคทีนี้เนี่ยก็จะมาใส่เป็นแบบเหมือนชาดำเย็นเมื่อกี้นะคะเราจะใส่น้ำเชื่อมที่หนึ่งออนครึ่งกันก่อนค่ะ ก็คือชามะนาวก็จะเป็นเหมือนชาดำเย็นเลยแหละอ่ะหนึ่งออนครึ่งนะสูตรเดียวกันเลยอ่านี่นะคะหนึ่งออนครึ่งนี่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าค่ะ ให้ได้ที่ แปด ออนซ์นะคะ เหมือนกันเลย นี่นะคะ แปด ออนซ์ เพราะฉะนั้นน้ำเชื่อมจะมากจะน้อย สุดท้ายเราจะจบที่ แปด ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเอาน้ำมะนาวค่ะ มาใส่ในแก้วของลูกค้าเลยนะคะ เราจะไม่ใส่ในแก้วนี้เนาะ แก้วจะได้ไม่เปื้อนนะคะ แล้วก็มาใส่ในแก้วลูกค้าเลยค่ะ สูตรชาเขียวมะนาวแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ยใส่น้ำมะนาวมาที่ สาม ปั๊ม หรือว่าประมาณสัก ยี่สิบสอง มิลลิลิตร แถวๆนี้ค่ะ หรือจริงๆถ้าเราเอาง่ายๆก็ ยี่สิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะคะ หรือปรับเพิ่มลดเอาตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะกด สาม ปั๊มนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่หัวปั๊มแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราง่ายไง นี่ก็กดแบบนี้เลยนะเสร็จแล้วเราก็ชาเขียวดำเย็นของเราเนี่ยค่ะ ที่เราผสมเอาไว้แล้วเนี่ย เอามาเทใส่ในน้ำมะนาวเลย พร้อมเสิร์ฟลูกค้าแล้วค่ะ ก็ไปใส่น้ำแข็งได้ น้ำแข็งเต็มแก้วก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยคนค่ะ อ่า เราก็ค่อยเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วอีกรอบหนึ่ง อันนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับชาเขียวมะนาว เห็นไหมง่ายเนาะ โอเค งั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาทำเป็นชาเขียวนมเย็น สูตร ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้าง ไปล้าง moka pot ก่อนทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรชาเขียวนมเย็นกันบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะ ลูกค้าสั่งชาเขียวนมเย็นหนึ่งแก้วก็ทำน้ำชาเลยค่ะ เพราะเราจะทำสดทุกแก้วเนาะ เริ่มต้นทำน้ำชาก็เหมือนเดิมค่ะ น้ำร้อนหกออนซ์นะคะ เหมือนเดิมทุกแก้วเลยค่ะ น้ำร้อนหกออนซ์ แล้วเราก็ใส่ แล้วก็ใส่ชา เหมือนเดิมอีกแล้วล่ะค่ะ ก็ใส่เท่าเดิมนะคะ ประมาณสองช้อนแบบเอาพูนเล็กน้อยพอไม่ต้องพูนเยอะนะคะ นี่ค่ะ ประมาณช้อนละสักประมาณแปดกรัมอะค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็โรยค่ะ บลอสซัมชานิดหน่อย แล้วก็กระดาษกรองค่ะ สำหรับสายชอบใช้กระดาษกรองนะคะ ไม่ใช้ก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวนี้ใช้จะได้แบบว่า เอ่อ ชาสะอาดสะอาดหน่อยเนาะ เออ แต่จริงๆได้หมดนะ อ่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เติมน้ำเสร็จแปะที่ตูด ทีนี้ในระหว่างที่เราทำน้ำชานะคะ เพราะว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวน้ำชาก็จะออกมาปริมาณ ห้า ออนซ์เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ พอลูกค้าสั่งเราตั้งเตาเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องรอแล้วค่ะ เราก็มาเตรียมส่วนผสมของเราได้เลยนะคะ สำหรับส่วนผสมค่ะ สูตรสำหรับชาเขียวนมเย็นนะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ทันไรเลยน้ำชาออกมาแล้ว อ่ะ ออกมาอย่างรวดเร็วมากนะคะ น้ำชาเขาจะแบบเร็วกว่ากาแฟค่ะ อันนี้ก็เบาจนปิดไปเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ระหว่างที่น้ำชาออกมาเนี่ย เราจะมาใส่นมผสมกันเลยนะคะ ชาเขียวนมเย็นได้จะใส่นมผสมค่ะ ลงมาที่ สอง ออนซ์นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากได้หวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสได้เลยนะคะ สำหรับ สอง ออนซ์ที่เป็นนมผสม บี เอ็น เอฟ เนี่ยค่ะ หรือว่านมผสมที่เราใช้อยู่เนี่ย ถ้าไม่ได้ผสมเอาไว้ก็คือนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ อันนี้ก็เทเลยนะคะ อันนี้ หนึ่ง ออนซ์นะคะ แล้วก็อีก หนึ่ง ออนซ์ หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสกันเอานะคะ แล้วเราก็เทชาเขียวตามลงไปได้เลยค่ะ พยายามเทให้โดนนมนะคะ ไม่เทราดแก้วนะคะ เทลงไปบนนมค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปช่วยลดความร้อนของน้ำชาเรานะคะ ไม่ไม่เทแบบลงไปบนแก้วอย่างนี้นะ อ่า เพราะว่าน้ำชาเขาค่อนข้างร้อนนะคะ ส่งออกมาจาก moka pot เนี่ย แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว เนี่ยค่ะ เต็มแก้วแล้วเราก็คนอีกรอบหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ น้ำแข็งเขาจะยุบนิดเดียวนะคะ แต่ถ้าเราใส่น้ำแข็งน้อยเนี่ย น้ำแข็งยุบเยอะแน่นอน แล้วก็ top หน้าด้วยนมสดค่ะ เรียบร้อย อันนี้เราก็ได้มาเป็นชาเขียวนมเย็น ยี่สิบสอง ออนซ์จาก moka pot เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นถึงเวลาที่เราจะต้องมาชิมกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่า สามสูตรสามแก้วนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ชงสดๆกันทุกแก้วเลยนะคะ ชิมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่แก้วแรกกันนะคะ ยี่สิบสอง ออนซ์ ชาเขียวดำเย็น จริงๆได้ว่าตั้งแต่สูตร สิบหก ออนซ์ละ ชาเขียวดำเย็นนี่คือเน่เมนูแบบนี้ดื่มได้เลยค่ะ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบชามะลิเท่าไหร่นะคะ แต่แก้วนี้ถือว่าสบายๆแบบ เออดื่มได้อะ ถ้าร้านที่ขายแล้วสูตรแบบนี้นะ ได้เลย คือมีความหอมเข้มชาค่ะ แล้วก็ไม่ได้ฝาดนะคะ ชาไม่ฝาด แล้วก็หวานเบาๆ คือมันจะหอมละมุนละมุนอะ เหมือนเราเราเราดื่มชามะลิที่แบบหอมขึ้นจมูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีความคือแบบเป็นชาเขียวเลยล่ะ อืม ดื่มง่ายอะ ดีจัง แล้วนี้เป็นชามะนาวนะคะ อืม ชามะนาวก็สดชื่น คือเขาจะมีความหอมชาแล้วก็หอมมะลิอะค่ะ เบาๆ แล้วมัน มันทำให้มีความละมุนนะคะ มันไม่ได้แบบจ๋ามะลิจ๋าอะไรอย่างนั้นนะคะ อันนี้คือแบบละมุนละมุนเลยอะ แล้วก็มีมะนาวสดชื่นสดชื่นค่ะ อันนี้สูตรนี้ได้ อืม อันนี้โอเคเลย นี้มาชานมบ้างนะคะ อืม ชานมต้องบอกว่าก็จะหวานได้อยู่นะคะ สูตรนี้เนี่ยถือว่าหวานกำลังกำลังดีแต่ไม่ได้หวานมากนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะเพิ่มหวานก็เพิ่มนมผสมลงไปได้เลยค่ะ อันนี้เราก็จะได้ความเข้มของชาเหมือนเดิมค่ะ กลิ่นของชาเวลาที่เราชงสดแบบนี้ กับชาที่เน่เคยแชร์ว่าแบบค้างคืนนะคะ กลิ่นเขาจะคนละแบบกันนะคะ ชาที่ค้างคืนก็จะเข้มกว่านี้นะ จะมีความเข้มมากกว่านี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเหมือนเหมือนกับว่าความชาก็จะเบาๆ ไม่ค่อยหนักมากเท่าไหร่ body ไม่หนักมาก แต่ได้ความหอมแบบสดๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็ได้ชาแบบเหมือนดื่มสบายๆอย่างนั้นมากกว่าค่ะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลย เวลาที่ได้ทำเป็นชาที่เป็นแบบว่าชาแช่ค้างคืนนะอันนั้นสำหรับแบบเราสะดวกเราด้วยนะคะ คือเราไม่ต้องมาชงทีละแก้วแบบนี้ เพราะว่าบางทีมันก็จะใช้เวลาเนาะ แล้วก็คือทำเตรียมไว้ แล้วเราก็คือแบบว่าชงเสิร์ฟได้เลยแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าร้านไหนที่อยากชงแต่แต่ละแก้วแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ เขาก็ได้ชาที่ character ต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่ถือว่าอันนี้โอเคเลยค่ะเนี่ยมาแชร์ให้นะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามาค่ะ อยากได้สูตรที่ชงแก้วต่อแก้วนะคะ ก็มาแชร์ให้ใน สาม เมนูที่เชื่อว่าส่วนมากก็จะเป็นเมนูขายดีแหละนะ ชาดำเย็นชามะนาวแล้วก็ชานมเย็นค่ะ มาไปลองทำกันดูได้นะคะ ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาบอกเน่ได้นะคะ หรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไร อยากจะเอ่อให้แชร์ความรู้เรื่องอะไร มีคำถามอะไรก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ แล้วก็กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กันนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับวิธีการชงชาเขียวแบบแก้วต่อแก้วค่ะกับ สาม เมนูค่ะ ชาดำเย็นชามะนาวแล้วก็ชาเขียวนมเย็นนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ